สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามารู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะUV Expert Gluta Orange นะคะ เป็นกันแดดนะคะที่สามารถปกป้องผิวของเราได้ทุกแสงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสง UV นะคะ แสงจากไฟนะคะ แสงจากโทรศัพท์ แสงจากคอมพิวเตอร์ แสง blue light ต่างๆนะคะ ซึ่งเขามีประสิทธิภาพในการปกป้องผิวของเราโหขนาดนั้นเลยเนาะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะคะ กันแดดของเราตัวนี้นะคะ เขามี SPF 50 บวกค่ะ SPF 50 บวกนะคะ ก็คือโอ้โหแบบ มันสุดแล้วอะ50 บวกแปลว่าของเรามีจนถึง 80 เลยนะคะโหอันนี้เป็นแบบว่าข้อมูลลับนะคะ เป็นกันแดดตัวที่สามารถทำให้เราเนี่ยป้องกันผิวนะคะ จากแสงแดดแสง UV ทุกอย่างเนี่ยมากถึง 8 SPF 80 โอ้โห ว้าวมากๆเลยนะคะ แล้วเขานะคะยังป้องกันแสงที่เรียกว่าแสง IR แล้วก็แสง Blue Light ค่ะ โอ้โห แสง Blue Light เนี่ยผลิตภัณฑ์กันแดดนะคะ บางตัวเนี่ยก็คือไม่รู้ว่าปกป้องผิวจาก Blue Light ได้หรือเปล่าเนาะ แต่ว่าตัวของเราตัวนี้นะคะ สามารถปกป้องแสงจาก Blue Light ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมี RSF Test นะคะ ก็คือปกป้องอนุมูลอิสระค่ะ อนุมูลอิสระนะคะที่อยู่ในผิวเราในหน้าเรานะคะ เวลาที่เราทากันแดดเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะกลับเข้ามาทำร้ายผิวของเราอีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้ค่ะมีการ test มาแล้วว่า RSF test ก็คือสามารถที่จะปกป้องอนุมูลอิสระที่ทำให้เกิดปัญหาผิวต่างๆได้ด้วยนะคะ
ไปถ่ายรูปนะ
แล้วที่สำคัญนะคะ และที่สำคัญกว่านั้นนะคะ เนื้อของกันแดดของเราเนี่ยเขาเรียกว่า Milky Serum นะคะ ก็คือเป็นเนื้อเซรั่มนั่นเองนะคะ เนื้อเซรั่มก็คือทาเข้าไปแล้วดูดซึมเลย คือซึมเข้าไปในผิวซึมซาบเข้าไปในผิวเลยนะคะ สามารถที่จะทาได้แม้กระทั่งเราแต่งหน้าแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องเขย่าก่อนเขย่าเขย่านะคะ เราแต่งหน้าแล้วแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทากันแดดได้นะคะ เพราะเนื้อกันแดดของเรานะคะ ก็คือเป็นเนื้อ Milky Serum นะคะ ก็คือเป็นเนื้อเซรั่มนั่นเองนะคะ สามารถที่จะทาโปะๆเข้าไปได้เลยนะคะ ผิวของเราก็จะไม่มีความเหนอะความเหนียวนะคะ เขาจะไม่ทำร้ายผิวนะคะ เขาจะไม่มีความเหนอะความเหนียวว่าแบบทาไปแล้วแต่งหน้าเสร็จแล้วยังมาทาได้อีกหรออะไรอย่างเงี้ย คือถ้าแบบ ทำให้เมคอัพของเรายังคงอยู่นะคะ อันนี้คือความซึมซาบของเขานะคะ นี่นะคะ โอ้โห ทาได้แม้กระทั่งแต่งหน้า คือเป็นจุดเด่นของเราเลยนะคะ เวลาที่เราพกออกไปข้างนอกเนาะออกไป ขับรถอะไรอย่างเงี้ยขับรถนานๆบางที 2-3 ชั่วโมงนะคะเราก็สามารถพกกันแดดของเรานะคะทาระหว่างวันได้ด้วยนะคะนี่คือจุดเด่นของเราเลยนะคะแล้วอีกทั้งนะคะสามารถทาได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะถ้าเวลาเราไปทะเลนะคะเราก็จะปกป้องผิวจากแสงแดดจากทะเลเนาะจากน้ำเวลาที่เราไปเล่นน้ำทะเลนะคะก็สามารถที่จะทาได้นะคะก็คือ ผิวของเราก็จะไม่ไหม้ไม่เกรียมนั่นเองนะคะแล้วที่สำคัญนะคะป้องกันหรือเขาเรียกว่ากันเหงื่อกันน้ำนะคะคือโดนน้ำโดนเหงื่อแล้วเนี่ยไม่ไหลออกไม่ไหลเยิ้มนะคะเขาเข้าไปปกป้องผิวแล้วทันทีเนาะUV Expert ขวดนี้นะคะกันแดดขวดนี้ของเรานะคะ ปกป้องไม่ให้ผิวของเราเนี่ยหมองคล้ำดำเพิ่มขึ้นด้วยนะคะเนาะเวลาที่เรารู้สึกว่าหน้าเราหมองคล้ำเนี่ยเราก็อยากทากันแดดเผื่อว่าแบบเอ้ยผิวของเราจะได้ไม่คล้ำไปกว่านี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะทากันแดดตัวนี้ปกป้องไว้ได้นะคะไม่ให้ผิวของเราคล้ำนั่นเองนะคะแล้วที่สำคัญนะคะผิวไม่แห้งกร้านหลังจากทาค่ะผิวจะชุ่มชื้นอยู่ตลอดเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมที่พี่พรทาเมื่อกี้นะคะผิวของเรามันก็จะซึมซับเข้าไปเลยทำให้มันไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะก็แล้วผิวก็ชุ่มชื้นขึ้นด้วยนะคะนี่ขวดนี้นะคะแนะนำไว้เลยนะคะกันแดดนะอาวิยองกลู UV Expert Gluta Orange นะคะ